เว้าใหม่เดี๋ยวนี้
ก็สวย
ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายอยากได้เมียชื่ออรดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวอรดี
ชื่อหยัง
ชื่อศิริชัย
สิผิดหวังอย่างมากเลย ถ้าบ่มีน้องไผ่ผู้นี้มามื้อนี้นะคะ
เดี๋ยว
เอื้อยเข้ม เอื้อยเข้มเอาเลยแม่นบ่
อีหยัง
เข้มเอาเลยติ
เข้มเอาเลย
อีหยัง
ก็น้องไผ่ตัว เออ
แม่ติ แม่ติซ้อ แม่ติ
เพิ่นว่าจังใดก็ว่าจังซั่นตัว
โอ้ย